Golden Spin กลับมาอีกแล้วครับผมนะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆครับรอบนี้เข้ามาในธีมของ 23 TOTS นะครับหรือว่า Team of the Season นะครับก็คือ spin เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เล่นมา2รอบละที่จะต้องเหมานะครับปกติแค่แบบว่าหยอดทีละร้อยทีละร้อยอะไรเงี้ย spin เหมาะกับคนที่แบบว่าเติมไม่เยอะ นะครับเพราะว่าหลักๆเนี่ยมีเงินให้มีการ์ดให้ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเหมาเนี่ยก็อาจจะใช้ตังค์ที่มันค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแต่วันนี้นะครับด้วยความที่หยุด stream ไปนานผมจะเหมาให้ดูแล้วกัน เป็นการชดเชยนะฮะเมื่อวานอย่างซวยมา stream ได้20นาทีไฟดับนะครับ แล้ว stream เมื่อวานผมไม่ลบด้วย คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าเฮ้ยกูไม่ได้โดด stream นะ <laughs> แม่งไฟดับนะฮะอย่างเซ็งกดตรงนี้ลดไป 15% เหรอ ถ้าเกิดว่ากดทีละหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ลดเหรอนี่ผมไม่แน่ใจนะฮะแต่คือยังไงเราเหมาอยู่แล้วไงคุณผู้ชม อ่ะผมก็ซัดให้ดูเลยแล้วกัน เรียบร้อย นะครับก็คือได้ของทุกอย่าง แล้วก็ปลดล็อกมาเลเวล2นะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเรากดทีละหนึ่งเนี่ยมันยังจะลดราคาหรือเปล่า นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเหมาจริงๆก็ เอามาก็แค่นั้นแหละคนดู ซีเรียสทำไม โอ้โหเป็น spin ที่แบบว่า จบไวมาก นะครับแล้วก็รับมาครับผมนะสำหรับตรงนี้ครับได้เงินมา1ล้านนะครับอันนี้คือ ID ใหม่ผมที่ผมจะปั้น full เชลซีนะฮะ แต่ผมดูจากราคาช่วงนี้ก็ไม่ค่อยน่าทำเท่าไหร่ <laughs> แม่งแพงเหลือเกิน โอ้ได้7ล้านเลยเหรอ BP ได้มา7ล้านคุณดูเยอะมากอ่ะถือว่าล้างซวยไปครับผู้ชมครับสำหรับรอบแรกไป ไม่ติดการบวก8ใช่ไหม ถ้าติดนี้แบบว่าร้องไห้เลยนะ โอ้โหล้างซวยของจริง 40,000 ฮะผู้ชิงอาจจะเป็นมาดริดกับเชลซีก็ได้ครับเนี่ยให้มันผ่านไอ้ตัวนี้ก่อนเนี่ยคืนนี้ <laughs> เจออะไรนะ อะไรนะเซ่เซ่ทักอย่างเดี๋ยวผมดูแป๊บ เราจะเจอกับฟูมิเนนเซ่นะครับ ตึงอยู่เหมือนกันนะแล้วก็เป็นทีมของเตียโกซิลบาด้วยซิลบาเจอทีมเก่านะฮะ พี่ใหญ่พี่ใหญ่ นะครับวัยรุ่น40กว่าผมจำไม่ได้แล้ว40เท่าไหร่ตอนเนี้ย ไฟแล้วหมามันเห่าอะไรเนี่ย บวก3ก็ผมเลยกิลอน 20,000 ครับเข้าขับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวรับครับใครจะเข้าขับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะขอเปิดการ์ดเสร็จนะมันจะได้แบบว่าย้าย ID ไปทีเดียวอะไรเงี้ย ขอแป๊บหนึ่งใจเย็นนะฮะ คนที่กด member ด้วย แป๊บหนึ่งใครอยากเข้าขับ member ได้ครับผมนะ member หรือว่า donate ก็ได้นะครับ35 บาทเท่านั้นแล้ว TS มาอาเจน เซนเตอร์แบ็กเหรอโอ้เบนฟิก้า
Nope.
โอตาเมนดี้2ล้านครับ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ โอ้โหตอนนี้2 ล้านครับขายออกหรือเปล่า ถ้าขายออกผมว่าผมไม่ติดนะคุณผู้ชมไม่ใช่ full city full market ครับ อันนี้คือไม่เรียก full city เขาเรียก full market แม่งเลย <laughs> full ตลาดครับกิจนี้โอ้โหแล้วผมซัดไป 5,000 เลยนะเนี่ย 5,000 นะคุณผู้ชม spin รอบเนี้ยแต่เงินได้เยอะนะเงินได้เยอะมาก โอ้โห ทีเผลอกดเลย
B1 ครับ
ทีเผลอขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวดูให้ครับแผน B1 จัดไปโอ้ hard work อังกฤษ กลางรุกฟอเรส อุ้ยมอร์แกนกิฟไว้ฮะ อุ้ยหน้านี่คือแบบว่าติ๋มจัดนะ ในเกมเนี่ยโหแต่ชีวิตจริงนี่แม่งดุจัดเลยนะ มอร์แกนกิฟไว้ครับ แต่มัน rate 38คุณมันแหมมันออก8นี่มันก็ถือว่าโอเคอยู่นะเนี่ย มารัวๆครับ hard work เนี่ยเยอรมันกองหน้า
นครแบงค์ 91 B2 งบ
บวก 7
15 ล้านล้านเสริมใครดีครับ
ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวดูให้นะฮะ คือการ์ดลุ้นมันเยอะเว้ยคุณผู้ชมครับแต่ตอนเนี้ยคือการ์ดการันตีมันก็มีแหละแต่มันเหลือไม่กี่ใบไงเนี่ยที่เหลือแม่ง6ถึง8 6ถึง8หมดเลยอะ เอามา ต่อเนื่องคุณผู้ชมครับ3ถึง8เอ้ยถ้า3ถึง8เนี่ย ผมติ๊กมาดีกว่า เอามาใบที่บอกว่าน่าจะเกลือนะฮะใบนี้104แล้วก็ การ์ดออะผมให้3ใบ นะครับ3ถึง8 6ถึง8แล้วก็การ์ดอ นะครับหลุดบวก8มาสักตัวหนึ่งจบเลยนะครับ ว่าผมดู rate วันนี้ละ ส่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่3ชิ้นคุณผู้ชม ไฟ โอ้โหดูดี ดูมันออกดิ ผมเติมมาแล้ว พิมพ์เร็วกว่านี้จะได้แบบว่าคุ้นคิดหน่อยไฟแน่นอนคุณผู้ชม โอ้โหโอตามิดี้มาเนี่ยไม่ใช่กลางลุก เปาโล ดีบาล่าครับผม2 ล้าน ประเด็นคือเอ็มมันอะเท่ากับไอตัวโอตาเมนดี้เลยนะ124เท่ากันด้วยแต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้เหมือนกัน full market อะเหมือนกันเปล่าเราอะโอ้โหเรียบร้อย นี่การ์ดจากอะไรครับการ์ดจาก spin ฮะ Golden Spin นะฮะตัวใหม่ ไปคนดู ร่ำรวย สัก20 ล้านไปคนดู เฮ้ยเยอรมัน เฮ้ยมาเทวุฒไม่ใช่ อาโนดครับผม ครับ ลุงนี้เราติ๊กเงินดีกว่านะคนดูนะ <laughs> เราติ๊กเงิน 1.4 ล้านดีกว่านะเราติ๊กเงิน 800,000 ดีกว่านะ จะได้แบบว่าไม่ต้องมานั่งเจ็บช้ำน้ำใจเยอะ ไฟครับ DC เหมือนเดิมอังกฤษ CM โอ้โหอาแจกครับจอแดนเฮนเดอร์สันครับบวก8ครับผมล้านเดียว แต่อย่างน้อยก็8อย่างน้อยพี่เขาก็ออก8ให้เราอยู่ ออกกองหลังก็รวย ออกกองหน้าก็รวย มึงออกกองกลาง ไปคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องลองดูอะ ไฟครับผม เยอรมันอีกแล้วกลางรุก เฮ้ยใครฮาแวตเหรอ บวก825ครับ2ล้าน อันนี้ไม่แย่นะ แต่วันนี้เยอรมันมาบ่อยเกินไปแล้วนะ อ่ะเอา UT มารวยสุด นะครับตัวเบิ้มมันเยอะ สวยครับ UT อังกฤษ กองหน้า
Nope.
โอ้โหเวลูนี่ วันนี้ อย่าว่าแต่20ล้านเลย10ล้านถึงก็เปล่าวะเนี่ย ไปคนดู วันนี้มันดูก่อยๆหน่อยว่ะแม่งตัวเบิ่มๆหลัก 5-6 ล้านไม่มาเลยอ่ะ 5-6 ล้านสักตัวปะ CC โครเอเชียโมดิตมา รากีติด อย่าบอกนะว่าแพงสุดวันนี้ใครฮาแวตเนี่ย โอ้โหสปิน 5,000 นะเว้ยคุณผู้ชมครับ นี่คือ5 เพาเลยนะฮะคุณผู้ชมที่เราเปิดกันอยู่เนี่ยที่คนดูเห็นผมเปิดอยู่เนี่ยนี่คือ5 เพานะฮะ โอ้โห ไปครับคุณผู้ชมครับ ก่อนจะไปถึงใบสุดท้าย TOTS ครับ UT ออสเตรีย อานาโตวิชครับผม แม่ง ใครจะเปิดก็เปิดอะรอบเดียวนี่แหละคุณผู้ชมครับนี่คือใบสุดท้ายครับผม25 TOTS ใบนี้คือใบชูโรง นะครับมาดูกันว่าชูโรงหรือลงลง ขอไม่ full market ผมก็ happy ละ ไปครับ top price นะคุณผู้ชมครับ แพงที่สุด50ตัว ยังไงสิ อังกฤษมาก่อนกลางรุกเชลซีโค โอ้โห20 ล้าน แล้วไอ้ดีนี่ full เชลซี จบ วันนี้ผมบอกเลยว่าเปิดการ์ดมานี่คือเจ๊งหมดเลยนะ แต่โคพาเมอร์มาทุกอย่างจบฮะ ได้ใช้ปีนี้ร่าง top ปะ เฮ้ยปีนี้ร่าง top เปล่า top กว่า TY ไหมเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ เพราะมันจะมีบางตัวที่บอกว่า TY มัน stat ดีแบบดีจัดๆอะไรเงี้ย ขอดูก่อน โคพาเมอร์โอ้โห TY เก่งกว่าว่ะ แม่งเอ้ย โอ้ย TY เก่งกว่าว่ะคนดู แต่พลังแฝงเยอะมากครับมี finish shot ด้วยนะ แต่ TY เก่งกว่าครับคนดู นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็น่าจะต้องใช้แหละ อุ้ยแต่ยิงโค้งอะไรมันโอเคกว่านะแต่พวกความเร็วอะไรเงี้ยฮะจบสกอร์ยิงไกล TY เขาทำไว้ดีไง นะครับเนี่ย โอ้โห TY เก่งกว่าคนดู อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถ้าโคพาเมอร์ขายออกซึ่งไม่น่าออกหรอกผมดูทรงแล้ว นะครับก็ ยับ2 4 6กลมๆ7 8 9 10 11ผมให้กลมๆประมาณสัก12ล้าน ไม่รวมตังค์ฮะกลมๆ12ล้านไม่รวมโคพาเมอร์นะเพราะพาเมอร์น่าจะเอาไปวัดอะไรไม่ได้แต่ก็ถ้าไม่ซีเรียสอ่ะก็ถือว่าได้เล่นตัวใหม่ได้เล่นปีใหม่นะครับ